สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าด้วยเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าเช้าวันอาทิตย์นะคะ จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ เช้าวันอาทิตย์ 5 เหรียญนะคะ 5 เหรียญช่วงนี้อ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนเพลียนะคะนะเรียกว่า 5 เหรียญนี้เป็นไพ่ของการเงินที่ค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะ เรียกว่าอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะนะแล้ว 5 เหรียญเนี่ยบางทีเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะ3ดาบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันมีปากเสียงมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ หรืออาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจนะคะ สิ่งที่เราเรียกว่าไม่คาดคิดหรือคิดไม่ถึงนั่นเองนะคะสี่เหรียญนะคะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์จะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะ ต้องวางแผนให้ดีจัดการให้ดีนะคะ รวมถึงนะคะให้ตั้งสติด้วยนะคะนะเรียกว่าอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะคะนะจะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ อาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคจุกจิกหัวใจความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ ยังไงก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะนะเรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆ จึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนใครที่ค้าขายนะคะ วันนี้ค้าขายมันอาจจะเงียบๆซบเซานิดนึงนะคะ ให้ใจเย็นๆนะ ส่วนการเงินเนี่ยเรียกว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนจะแบบสี่เหรียญนี้ทั้งรักทั้งหวงแหนเลยนะคะนะเรียกว่าประหยัดมากขึ้นนะคะ รู้จักเก็บรู้จักอดออมมากขึ้นนะคะ รู้จักใช้มากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังว่าเนาะหนี้สินเก่าๆมันก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเคลียร์ค่อยๆสะสางไปค่ะ เดี๋ยวจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ส่วนความรักนะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนี่ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆนะคะ ปัญหาที่ดูเหมือนมันยังจะยืดเยื้อยังคาราคาซังยังอาจจะแบบยังเป็นความรู้สึกที่ติดค้างภายในใจกันอยู่นั่นเองนะคะ เราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางรู้จักที่จะให้อภัยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะหนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ เพราะว่าเรายิ่งจำนะคะ สุดท้ายแล้วตัวเรายิ่งเจ็บนะคะ ส่วนคนโสดนะช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการเงินการงานนะคะนะการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บคอนะคะนะเจ็บทรวงอกนะคะ ไอมีเสมหะนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องของความอิดโรยเกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะ อาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกนะคะ รวมถึงสถานการณ์ในวันนี้เรียกว่าต้องประคับประคองพยุงไปก่อนนะคะสามไม้เท้านะคะนะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะสามไม้เท้านะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานพูดนะคะ งานประชาสัมพันธ์งานอีเวนต์งานตั้งบูธนะคะนะงานเซลล์ก็ได้นะสามไม้เท้าเนี่ยการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมค่อนข้างจะมีความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันนะคะนะในเรื่องของการงานต้องพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพูดคุยกันนะคะนะแล้วก็มันจะได้จูนนะคะ หรือปรับเปลี่ยนไปในทิศทางเดียวกันการงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ระวังมันจะเฉียดนิดนึงนะคะชาววันอาทิตย์นะสามดาบเนี่ยมันจะเฉียดอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะ หรือเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่นะคะ ติดไม้ติดมือเอาไว้นะคะ อาจจะมีโชคนะคะ ซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะ เรียกว่าอาจจะมีโชคด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข5มีเลข3มีเลข4และเลข3นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะ ชาววันจันทร์นะคะ8ไม้เท้านะ8ไม้เท้าการงานเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นนะคะนะจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสเข้ามานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายนะคะนะหรือว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมด้วยนะ การงานวันนี้งานเยอะนะคะ8ไม้เท้า เพราะฉะนั้นจัดเรียงลำดับขั้นตอนความสำคัญของแต่ละชิ้นงานให้ดีนะคะ2ดาบนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจหรือว่า2ดาบเนี่ยมันคาราคาซังนะมันตัดสินใจไม่ได้มันเลือกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ รวมถึง2ดาบจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะนะเกี่ยวกับโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นเอกสารนะคะ การเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ5ถ้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีความกังวลนะคะ ในช่วงนี้นะคิดหลายๆอย่างกันเลยทีเดียวนะคะนะกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ หรือกังวลกับปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆมันอาจจะมีทางออกแล้วล่ะแต่ดูเหมือนเรายังแบบอยู่กับความวิตกกังวลอยู่นั่นเองนะคะ รวมถึงวันนี้นะคะ ชาววันจันทร์อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวจากการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าการเงินวันนี้นะหาเก่งนะคะนะแต่มันก็มีเรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเลยนะคะนะเรียกว่าได้มาจ่ายไปนั่นเองนะคะ หรือบางคนช่วงนี้อาจการเงินอาจจะหมดไปกับ การซื้อโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะก็ได้ด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่า5ถ้วย2ดาบนะปัญหาค้างคานะคะคาราคาซังรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดบางคนหย่ากันแล้วนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะที่ยังมีร่วมกันนั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนรักเก่านะคะนะยังรอคอยอยู่นั่นเองนะคะบางคนมีความรักครั้งใหม่แล้วนะแต่คิดถึงแฟนเก่าก็ได้ด้วยนะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของ การภาวะพะวงอยู่กับเรื่องราวเก่าๆแฟนเก่าๆคนเก่าๆนะคะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะเรียกว่ามักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะรวมถึงการปวดช่วงบ่าช่วงต้นคอด้วยนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะคะบทสรุปของไพ่ Tower เลยนะคะวันนี้นะชาววันจันทร์นะคะ Tower 2ดาบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะให้คิดก่อนพูดนะคะไม่ว่าจะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้พินิจพิจารณาสิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบนะคะ Tower เนี่ยมันจะมีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะเรื่องที่เราไม่คาดคิดหรือว่าเรื่องที่เราคิดไม่ถึงนะคะนะสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันอาจจะเป็นไปได้นะคะ Tower นี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานซ่อมแซมนะคะงานต่อเติมเข้ามาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมบ้านต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยต่อเติมกิจการร้านค้านะคะรวมถึงไพ่ Tower เนี่ยนะคะนะเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟภายในบ้านด้วยนะคะนะ ก็เรียกว่าจะออกไปไหนก็ดูปิดไฟนะคะนะปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้า Tower เนี่ยอ่านได้ถึงนะเกี่ยวข้องสุขภาพนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้ด้วยนะคะชาววันจันทร์นะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะจะให้โชคค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข8มีเลข2มีเลข5และเลข6นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะชาววันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้างชาววันอังคารเด็กถือดาบนะวันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องว้าวุ่นกังวลใจนะคะหงุดหงิดงุนง่านใจอะไรก็อาจจะไม่ได้ดังใจนะคะเด็กถือดาบบริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหามาให้นั่นเองนะคะเด็กถือถ้วยก็มานะเรียกว่าให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะไม่ว่าจะทำอะไรต้องพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะเด็กถือถ้วยนะคะนะเรียกว่าบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นะคะการหาความรู้ให้กับตัวเองนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิก็ได้ด้วยนะคะ Justice นะคะนะจะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญานะคะรวมถึงชาววันอังคารอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความนะคะการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ Justice ตัวเราอาจจะเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Justice ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าวันนี้นะรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารจะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะจะไปเซ็นสัญญาไปค้ำประกันอะไรนะคะนะอ่านให้ดีอ่านให้ละเอียดดูให้รอบคอบทบทวนให้ดีก่อนนะคะจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาทีหลังนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะการงานวันนี้นะเรียกว่าชาววันอังคารมีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะมากค่อนข้างจะเยอะนะคะเรียกว่าทำงานหลายอย่างทำงานหลายหน้าที่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยชาววันอังคารนะเรียกว่าหาเงินเก่งหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะนะเพราะฉะนั้นจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะใครที่การเงินตึงๆมืออยู่เนี่ยหมอฟ้ามองว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือหนี้สินบางอย่างเนี่ยก็เรียกว่าสามารถที่จะไกลเกลี่ยเคลียร์ได้นะคะให้ตั้งสติให้ใจเย็นก็แล้วกันนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจเท่านั้นเองนะคะเรียกว่าชาววันอังคารบางครั้งขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเรียกว่ารักใครยากนะเลือกมากนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะมีเซนส์ในเรื่องของความรักนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนนะคะอนาคตให้กับตัวเองมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันอังคารนะคะกินเก่งทานเก่งนะยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะของแหลมของมีคมนะคะวันนี้ชาววันอังคารทานน้ำเยอะๆแล้วก็หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะนะจะได้เป็นการรีแลกซ์ตัวเองด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ Hanged Man นะคะ Hanged Man บ่งบอกในเรื่องของความทุกข์นะคะนะเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะคะถูกมัดมือชกนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องทุกข์เครียดเครียดนะคะนะชาววันอังคารเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากนะรวมถึงเป็นคนที่มักจะคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆคิดแล้วมันมีทางออกแล้วแหละแต่รู้สึกว่ายังคิดอยู่อ่ะคิดวนไปวกไปวนมานะคะและพวก Hanged Man เนี่ยนะเรียกว่าเป็นไพ่ของการบูชายัญนะคะมีความทุกข์ไม่ค่อยจะพูดไม่ค่อยจะบอกใครเป็นคนที่ไม่ไว้วางใจใครนะคะเก็บไว้คนเดียวนะคะนะเรียกว่าบางครั้งนะคะเราต้องมองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยนะคะเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าคลายความวิตกกังวลลงนั่นเองนะคะนะควรจะมองหาที่ปรึกษาหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธิจะช่วยได้นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารตัวเลขจากเอกสารนะคะจะนำโชคมาให้ค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข1มีเลข1มีเลข1และเลข3นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะชาววันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้างชาววันพุธไพ่9เหรียญเลยนะรวยเฮงปังนะคะช่วงนี้สดสวยรวยมีตังนะคะนะแต่ถ้า9เหรียญเนี่ยถ้าในเรื่องของความรักนี่ความรักมันอาจจะดูเงียบเหงาไปบ้างนะคะแต่ไม่เป็นไรนะมีการเงินที่ดีนะคะไพ่9เหรียญบ่งบอกในเรื่องของการรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะนะรายได้นะคะที่เพิ่มขึ้นที่เยอะขึ้นรายได้จากผลผลิตจากการเก็บเกี่ยวนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะลงทุนทำธุรกิจนะคะลงทุนในเรื่องของการเล่นหุ้นก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่เดทนะคะนะไพ่เดทกับไพ่9เหรียญเนี่ยถ้าคู่กันนะมันจะเหมือนกับหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางนะคะนะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็จริงเนาะแต่มันมีในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆที่รออยู่เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ต้องสะสางต้องจัดการนะคะนะรวมถึงไพ่เดทเนี่ยชาววันพุธนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่บางครั้งดูลึกลับซับซ้อนนะดูเข้าใจยากนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวตนให้กับใครรู้นะเรียกว่ามีอะไรมักจะเก็บเงียบนะคะนะเป็นคนที่เรียกว่ามักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะรวมถึงเป็นคนที่เรียกว่ามีเซนส์นะคะนะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำสัมผัสไวนะคะนะดวงมักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับลึกลับนั่นเองนะคะไพ่ The World นะคะ The World จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะใครที่รอเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกัน The World เนี่ยเรียกว่าชีพจรลงเท้านะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะหรือบางคนนะคะจะเกี่ยวข้องกับงานสื่อสารนะคะนะงานในโลกออนไลน์ค้าขายในโลกออนไลน์นะคะการทำ YouTube นะคะหรือจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีตัวเลขนะการค้าการขายนี้ต้องมีในเรื่องของสื่อโซเชียลนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะการงานเรียกว่า มีความมั่นคงดีมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ส่วนใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันเรียกว่าขอให้มีความตั้งใจจะประสบผลสำเร็จค่ะถ้าในเรื่องของการเงินเหมือนที่บอกนะการเงินไม่ติดขัดนะคะนะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคค่ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วนะคะเป็นความรักที่ดีนะเรียกว่าอาจจะเงียบเหงาหงอยเหงาไปบ้างนะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะเรียกว่าอาจจะแบบมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะหรือใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กันด้วยนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะได้พบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนั่นเองนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าสถานะอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันนั่นเองนะคะความรักมันก็เลยอาจจะดูเงียบเหงาหงอยเหงาไปนิดนึงช่วงนี้ชาววันพุธนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะไพ่เดทจะเกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวโรคที่ต้องทานยาอยู่เป็นประจำพบแพทย์พบหมออยู่บ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นหันมาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะรวมถึงไพ่เดทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรคมะเร็งนะคะนะโรคไขมันเบาหวานนะคะโรคความดันไมเกรนนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกมดลูกด้วยนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะบทสรุปของไพ่นะก้าวไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากนะคะนะในวันนี้เรียกว่าการงานค่อนข้างจะอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายนะคะอาจจะต้องนำงานเก่านะคะขึ้นมาจัดการขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาสะสางนะคะ มาดูนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะชาววันพุธนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข9มีเลข3มีเลข1และเลข9นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะชาววันพฤหัส The Sun เลยนะ The Sun เนี่ยเรียกว่าจะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะนะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะนะไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆความคิดริเริ่มนะคะหรือบางคนนี้เรียกว่ามีดวงมีชื่อเสียงโด่งดังนะเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนรอบข้างด้วยนะคะ6ดาบมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะนะ6ดาบนี่เรียกว่าไม่ว่าจะมีปัญหามีอะไรเข้ามานะคะเวลานะคะจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะนะให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ2เหรียญมีบ้างความกังวลใจนะคะในช่วงนี้สับสนกังวลใจต้องประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆไปก่อนนะคะแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะวันนี้ชาววันพฤหัสนะคะนะจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ย2เหรียญเป็นเงินหมุนนะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะมีโชคเข้ามานะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะตัวเล็กจากเด็กตัวเล็กจากกุมารนะคะจะให้โชคนะคะรวมถึงไพ่2เหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะเรียกว่ากดเงินเข้ากดเงินออกนี่ ตู้ร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ2เหรียญนะต้องประคับประคองไปก่อนนะคะในเรื่องของการเงินนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะส่วนคนโสดเดินทางแล้วจะพบรักนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันพฤหัสต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ8เหรียญนะคะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าชาววันพฤหัสนะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพความสามารถฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะเรียกว่าต้องพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะนะอย่ายึดติดกับอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆนะคะนะเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นคนใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะนะแล้วจะมีการเงินการงานที่ดีนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข9มีเลข6มีเลข2และเลข8นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ ชาววันศุกร์นะคะจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะชาววันศุกร์คิงถ้วยนะคะคิงถ้วยเนี่ยใจดีนะใจดีมีน้ำใจนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงคิงถ้วยนี่เรียกว่าการงานมั่นคงนะดวงมักจะมีผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะให้ความอุปถัมภ์ให้ความเมตตานะคะแต่ชาววันศุกร์วันนี้ดูเหมือนกำลังคิดทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างนะคะนะที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะนะ หรือตัวเราอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลรอบข้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ Temperance ชีพจรลงเท้าเลยนะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้ไปนู่นมานี่ติดต่องานประสานงานนะคะ เรียกว่าต้องเคลียร์ต้องจัดการสิ่งต่างๆนะคะ Temperance จะเกี่ยวในเรื่องของจะเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดคุยการเจรจานะคะ การสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้น เรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ การงานวันนี้นะคะนะเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ใครที่การเงินตึงอยู่นะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่นั่นเองนะคะ เรียกว่าการเงินวันนี้ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ถามถึงโชคมีไหมโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากอายุคุณพ่อ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ ถ้ามีตัวเลขอยู่สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ จะมีโชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่าได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดี เอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ ใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะ เดินทางแล้วได้พบรักนะคะ หรือจะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่าค่ะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำในร่างกายนะ ไตกระเพาะปัสสาวะวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ การเดินการทรงตัวนะคะ การเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาก็ได้ด้วยนะ เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สามดาบนะคะนะวันนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจนะคะ สิ่งที่เราไม่คาดคิดหรือว่าคิดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่สามดาบนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกันปรับเปลี่ยนทัศนคติกันไปนะคะ อย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนจะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ถ้า3ดาบขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมนะบวก1ลบ1ด้วยเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข5 มีเลข5 มีเลข4 และเลข3นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันเสาร์ราชินีเหรียญเลยนะคะนะเรียกว่ารับทรัพย์รับโชคนะคะ แต่ราชินีเหรียญเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะ เข้ามาก้อนใหญ่หมดไปก้อนใหญ่นะคะ ชาววันเสาร์นะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะ แล้วไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของพวกอสังหานะคะนะเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ การลงทุนการเล่นหุ้นนะคะ หรือว่าการซื้อขายนะคะนะในเรื่องของการเล่นทองด้วยนะคะ 7ไม้เท้าต้องขยันต้องอดทนหนักเอาเบาสู้นะพร้อมบุกพร้อมลุยนะคะนะ7ไม้เท้าเนี่ยต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับหน้าที่การงานกับสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้การแข่งขันมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้ว7ไม้เท้าบางครั้งเราต้องบุกเราต้องลุยเราต้องทำเองนะคะเรียกว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะชาววันเสาร์เป็นคนที่ไม่ค่อยจะไว้วางใจใครนะเรียกว่าจะทำอะไรต้องทำเองต้องทำให้สำเร็จนะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีคนเดินทางมาหานะคะหรือว่าจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีในเรื่องของการขับเคลื่อนเคลื่อนที่การเดินทางเกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่าการงานเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะแล้วพวกอัศวินไม้เท้าบางครั้งนะคะจะเกี่ยวข้องกับงานเซลล์นะคะงานขายประกันงานเดินทางติดต่อประสานงานนะคะนะงานเกี่ยวข้องกับรถยนต์ยานพาหนะเรียกว่าอยู่กับที่ไม่ได้นะชาววันเสาร์นะคะ ส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะหรือบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยชาววันเสาร์ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะในช่วงนี้อาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะด้วยการงานนั่นเองนะคะทำให้ต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของการงานความมั่นคงการเงินนะคะนะเพื่อที่จะมาจุนเจือดูแลครอบครัวมากกว่านะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยมีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะได้พบรักกับคนในที่ทำงานนะคะหรือเดินทางแล้วจะได้พบรักนะคะสุขภาพชาววันเสาร์นะมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะนะการเจ็บตามเนื้อตามตัวนั่นเองค่ะ8ถ้วยช่วงนี้ชาววันเสาร์นอนไม่ค่อยจะหลับนะนอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำบางคนทำงานกันแต่เช้ามืดกว่าจะเลิกก็ดึกดื่นนะรวมถึงไพ่8ถ้วยนะคะนะบางคนอาจจะเคร่งเครียดกับการดูหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะการวางแผนงานนะคะการวางโปรเจกต์ไอเดียสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะชาววันเสาร์นะคะและ8ถ้วยเนี่ยถ้าในเรื่องค้าขายนะค้าขายช่วงค่ำๆนะคะช่วงเช้ามืดช่วงเย็นๆนะคะหรือค้าขายอาหารโต้รุ่งก็ได้นะหรือบางคนอาจจะต้องแบบเดินทางโยกย้ายนะคะนะตลาดนัดนู้นบ้างตลาดนัดนี้บ้างนะคะเรียกว่าอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะชาววันเสาร์ตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข1มีเลข7มีเลข6และเลข8นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงนะคะของคนทั้ง7วันนะคะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ